ทุกวันนี้นะครับโครงการสำรวจอวกาศหลายโครงการถูกยกเลิกเพราะว่าโดนตัดงบหรือบางโครงการเนี่ยใช้งบประมาณสูงจนเกินไปก็จะถูกยกเลิก
ครับ
แต่มีอยู่โครงการหนึ่งครับที่จะเป็นโครงการที่ไปขุดเจาะน้ำแข็งแล้วก็สำรวจที่ขั้วดวงจันทร์
ครับ
ชื่อโครงการว่า VIPER โครงการนี้ถูกยกเลิกไปปีที่แล้วแล้วอยู่ดีๆค้นพบวิธีใหม่ทำให้มันสามารถกลับมาเริ่มโครงการนี้ได้อีกครั้งหนึ่งพี่หลามมีสามช่องเรื่อง ไอ ที ก็ล้ำหน้าโชว์เรื่องรถก็ช่องขับรถดีๆและเรื่องอวกาศก็คือเรื่องเล่าอวกาศติดตามกันทั้งสามช่องนะครับอ่ะเอารายละเอียดของข่าวนี้ก่อนเลยเชิญครับ มา
โดยที่ยังไม่ได้ขึ้นบินหรืออะไรเลยนะครับไปถึง สี่ร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์เลยครับ
ครับ
แล้วก็เกิดปัญหาด้านกำหนดการและก็คู่สัญญาเดิมนะครับโดยบริษัท Astrobotic Technology นะครับผมที่ไม่สามารถรับประกันความสำเร็จของการลงจอดได้
ครับ
โดยโครงการ VIPER เนี่ยมีเป้าหมายในการสำรวจน้ำแข็งและก็ทรัพยากรที่ขั้วใต้ดวงจันทร์นะครับผมเพื่อเตรียมรองรับมนุษย์อวกาศในอนาคตนะครับส่วนปัญหาในด้านของการแยกส่วนของยานในสัญญาใหม่นี้นะครับ NASA ได้กำหนดให้ Blue Origin เนี่ยต้องสาธิตขั้นตอนการ deploy นะครับตัว VIPER นี่เองบนพื้นผิวหลังยาน Blue Moon Mark หนึ่ง ครับลงจอดโดย NASA นะครับจะดูแลส่วนของวิทยาศาสตร์และก็การควบคุมเคลื่อนที่จากโลกโดยตรงนะครับไม่ใช่ให้เอกชนดูแลทั้งหมดครับ
ครับ ครับผมนี่คือมิติใหม่นะฮะนี่คือรายละเอียดของโครงการ VIPER นะฮะหลักๆคือ
ครับ
VIPER เนี่ยจะไปลงขั้วใต้ของดวงจันทร์
ครับ
เพราะว่าขั้วใต้ของดวงจันทร์มันจะมีหลุมอุกกาบาตที่ไม่โดนแสงอาทิตย์
ครับ
มันจะเป็นน้ำแข็ง
อืม
ที่ไม่เคยระเหิดออกไปเลย
อ๋อ
จะมีน้ำแข็งก้อนมหาศาลอยู่ใกล้ใต้หลุมนั้น
ครับ
แล้วน้ำแข็งเนี่ยเราสามารถเอามาใช้ได้
อืม
นะฮะเราสามารถเอามาแยกไฮโดรเจน
ครับ
ทำเชื้อเพลิง
อืม
สำหรับจรวดเอามาทำเป็นพลังงานได้ไฮโดรเจนก็เอามาเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ได้ออกซิเจนให้กับโครงการที่มีมนุษย์ไปอยู่บนดวงจันทร์
อืม ครับผม
ก่อนหน้านี้เนี่ยน้ำแข็งที่ขั้วใต้ในหลุมอุกกาบาตของดวงจันทร์เนี่ย
ครับ
เป็นความหวังเดียวของเราเลยนะ
อืม
แต่ตอนหลังเนี่ยเรามารู้แล้วครับจากหลายๆยานที่ไปสำรวจพื้นผิวดวงจันทร์เนี่ยเอาเหล็กแหลมๆเนี่ยจิ้มลงไปในพื้นดินดวงจันทร์เนี่ย
ครับผม
จิ้มลงไปข้างล่างมีออกซิเจนเต็มไปหมดเลย
อ๋อ
นะฮะสามารถไปสกัดเอาออกซิเจนจากในนั้นได้เลยคือถ้าเรื่องในอนาคตที่มนุษย์หรือว่านักบินอวกาศ จะไปตั้งฐานอยู่บนดวงจันทร์จะไปใช้ชีวิตอยู่บนดวงจันทร์ไม่ต้องห่วงเลยนะครับเรามีออกซิเจนเต็มเลยเต็มดาวเลยเต็มดวงจันทร์เลย
ครับ
สามารถใช้ได้แล้วก็มีน้ำด้วยก็คือไอ้พวกน้ำแข็งพวกนี้แหละ
อ่า
ที่สามารถสกัดออกมาเป็นของเหลวแล้วก็อยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ปิดนะฮะอยู่ในอาคารอยู่ในอะไรเงี้ยเราก็สามารถทำได้แล้วเชื้อพงเชื้อเพลิงสำหรับจรวดอีกหน่อยเราจะใช้ดวงจันทร์เป็นฐานปล่อยจรวดเลย
ครับ
ออกไปดาวดวงไหนก็ตามแต่ไปตั้งต้นที่ดวงจันทร์
อืม
นะฮะไม่ต้องใช้จรวดขับดันใหญ่ๆจรวดเท่าอย่างอย่าง Super Heavy เนี่ยถ้าไปตั้งอยู่บนดวงจันทร์นะแล้วยังไม่ได้จุดสักแอะนะโอ้โห บินไปดาวพฤหัสยังได้เลย
อืม
สบายเลย
ครับ
นะฮะเหลือเฟือเลย ซึ่งงานนี้จะเป็นอนาคตแต่โครงการนี้ แรกเริ่มเดิมทีคือ VIPER เนี่ยจะต้องเป็นจรวดของ NASA ส่งขึ้นไปเองอะไรเงี้ยแล้วมันใช้งบเยอะ
ครับผม
เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า สามสี่ พันล้านดอลลาร์
อืม
นะฮะซึ่งใช้เงินเยอะมาก
ถูกต้องครับ
แค่เริ่มต้นโครงการก็ปาเข้าไป สี่ร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์แล้วแล้วดูแล้ว นะโดนท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มารับตำแหน่งใหม่ตัดงบอีกตัดตึ้ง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  VIPER นี่กระเด็นออกไปเลย
ครับผม
ปกติโปรเจกต์ที่มันกระเด็นออกไปแล้วอ่ะ
ครับ
มันจะไม่กลับมาอีกแล้วนะ
ครับ
Artemis นี่รอดนะคือเลื่อน
อืม
นะโชคดีคือได้แค่เลื่อน
ครับ
ใช่ไหมซึ่งอันเนี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งของ Artemis เหมือนกัน
อ๋อ
เขาก็เลยพยายามจะดึงๆไงว่าเฮ้ยหาทางให้มันกลับมาได้ไหม
อืม
เพราะมันจะเป็นประโยชน์นะถ้าเราสามารถไปสกัดน้ำแข็งในขั้วใต้นะแล้วก็ไปลองดูว่าเอ๊ะมันแยกธาตุแยกอะไรออกมาได้บ้าง
อืม
มันจะเป็นประโยชน์มากๆใช่ไหมฮะทีนี้
ครับ
เขาก็เกิดไอเดียใหม่ ทำยังไงให้โครงการนี้มันไปได้ในราคาที่ถูกลงอยู่ในงบไปเจียดส่วนนู้นส่วนนี้มาแล้วทำให้มันไปได้
ครับ
วิธีการหนึ่งก็คือ เราก็ไม่ต้องใช้จรวดของ NASA เอง
อ๋อ
แล้ว NASA ก็ไม่ต้องไปเหมา SpaceX
อืม
Space คือต่อให้ไปจ้าง SpaceX ก็ยังใช้เงินเยอะอยู่นะ
ครับ
ก็ต้องเป็นพันล้านใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
ทีนี้เราใช้วิธีฝากส่งดีกว่า
เอา
เพราะไอยาน VIPER เนี่ยนะฮะมันลำเล็กครับไอยาน
ครับผม
Blue Moon เนี่ยนะฮะมันลำเล็กยิ่งไอตัว VIPER เนี่ยมันเป็นเหมือนรถคันเล็กๆเลยที่มันจะไปขุดเจาะน้ำแข็งเนี่ย
ครับ
นะฮะ ทั้ง VIPER และ Blue Moon เนี่ยน้ำหนักรวมแค่สี่ร้อยสามสิบกิโลกรัม
อืม
สามารถฝากไปกับยานของเอกชนได้
ครับ
ถ้ามีจรวดไหนที่ขึ้นไป Low Earth Orbit แล้วก็ขึ้นไปถึงตรงนั้นปุ๊บเนี่ยก็อาจจะ ทำ gravity วนรอบโลกสัก สามสี่ รอบแล้วก็เหวี่ยงตัวเองไปดวงจันทร์ได้
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วใช้เวลาได้ด้วยไม่ต้องรีบเดินทางไปดวงจันทร์เนี่ยปกติถ้ามีนักบินอวกาศไปด้วยเนี่ยเขาจะใช้เวลาไม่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 ยาวมาก
ใช่ครับ ครับ
เพราะว่าสักเอาเร่งความเร็วเต็มที่เลยนะสวิงรอบโลกเลยแล้วก็ไปเนี่ยสามวันต้องถึง
อืม
สามแสนแปดหมื่น กิโลเนี่ยต้องสามวันต้องถึงวันละต้องได้ประมาณแสนกิโล
อืม อืม
แต่พอเป็นหุ่นยนต์อย่างเดียวเนี่ยมันไม่ต้องรีบไง
ครับ
มันมีพลังงานไฟฟ้าเหลือเฟือ
อืม
ไม่ต้องใช้ออกซิเจนไม่ต้องใช้อาหารและเครื่องดื่ม
อ่า
ก็ไปสักสิบสองวันสิบห้าวันก็ได้
ครับ
แล้วไปถึงเนี่ยก็ค่อยๆลงแล้วก็ลงจอดแล้วก็อยู่บนนั้นเลยทำงานบนนั้นเลยไม่ต้องกลับมา
อืม
นะฮะซึ่งอันเนี้ย ที่มาเล่าคือจะบอกว่าตอนนี้มันมีไอเดียแบบนี้เยอะมากมันทำให้โครงการเล็กๆน้อยๆเนี่ยที่มีขนาดไม่ใหญ่และน้ำหนักไม่มาก payload ไม่สูงสามารถฝากไปกับโครงการของเอกชนแล้วต้นทุนถูกกว่าเดิมมาก
อืม
งานนี้ Blue Origin ก็เลยมารับงานนี้ไปนะฮะแต่ว่าก็ต้องไปทดสอบส่วนที่การแยกส่วนของยานนะฮะตอนที่ไอตัว
ครับ
Blue Moon เนี่ยมันลงจอด
ครับ
จอดเสร็จแล้วจะแยกเอาไอตัว VIPER ออกมาเนี่ยต้องไปสาธิตให้เขาดู
อืม
ว่าจะทำยังไงซึ่งถ้าการสาธิตผ่านโครงการนี้ก็จะได้ไปในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นี้ครับ อีกหน่อยเราก็สามารถฝากไปได้นะคนไทย ฝากดาวเทียมดวงหนึ่งไปลอยบนดวงจันทร์ได้ไหม <laughs> เอาไว้สแกนประเทศไทยเวลาหมุนมาเจอกันอะไรเงี้ยวันไหนดาวจันทร์เต็มดวงส่งไฟ แอล อี ดี กระพริบแป๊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 บส่งมาให้เราดูหน่อย <laughs> โอ้โหสามแสนกว่ากิโลไม่น่าเห็นนะ แอล อี ดี <laughs> เรื่องเล่าอวกาศ